มงคลชีวิต มงคลที่ 17 การสงเคราะห์ญาติ ยาตกานันจะสังคโห เอตัมมังคลมุตตมัง การสงเคราะห์หมายถึง การช่วยเหลือด้วยปัจจัยสี่ เป็นที่พึ่งให้ยามทุกข์ร้อน ญาติ หมายถึง ผู้ที่ใครๆก็รู้ว่าเป็นพวกเรา การนับญาติ ท่านให้นับจากผู้เกี่ยวข้องข้างมารดาหรือบิดา จนถึงเจ็ดชั่วปู่ย่า เหตุที่ควรสงเคราะห์ญาติ หมู่ญาติเป็นดุจมิตรสหาย ยามมีภัยหรือกิจที่จำเป็นต้องพึ่งผู้อื่น หมู่ญาตินี้จะเป็นที่พึ่งให้ได้ ดังมีภาษิตว่า ญาติยิ่งมีมากยิ่งดี แม้ต้นไม้ที่เกิดในป่า ยิ่งมีมากก็ยิ่งดี ต้นไม้ที่ยืนต้นอยู่โดดเดี่ยว ถึงจะใหญ่โต ลมย่อมพัดให้หักโค่นลงได้ หลักการสงเคราะห์ญาติ หลักการสงเคราะห์ญาตินี้ไม่มีหลักธรรมโดยเฉพาะ จึงอาจปฏิบัติตามหลักสังคหวัตถุสี่ หรือหลักการสงเคราะห์สอง คือสงเคราะห์ด้วยสิ่งของ และสงเคราะห์ด้วยธรรมก็ได้ หรือจะปรับเปลี่ยนจากคำสอนที่บิดานางวิสาขาสอนบุตรสาว ก็จะได้ว่า หนึ่ง ไฟในอย่านำออก คืออย่าเอาเรื่องภายในหมู่ญาติไปเล่าให้คนภายนอกฟัง สอง ไฟนอกอย่านำเข้า คือเรื่องราวภายนอกที่ไม่เป็นประโยชน์ อันจักทำให้หมู่ญาติแตกแยก ก็ไม่ควรนำมาเล่า สาม พึงให้แก่คนที่ให้และไม่ให้ คือเมื่อญาติยืมข้าวของไป เขาจะคืนหรือไม่คืนก็พึงให้ เพราะเขาเป็นญาติ ถือเป็นการสงเคราะห์ญาติ การสงเคราะห์ญาติจัดเป็นมงคลเพราะ หนึ่ง เป็นผู้เจริญด้วยหมู่ญาติ สอง เกิดความสามัคคีในหมู่ญาติ สาม ทำให้เป็นที่รักที่พึ่งของญาติทั้งหลาย สี่ เป็นผู้ปฏิบัติธรรมของหมู่ญาติ ห้า มีโอกาสพัฒนาจิตใจของตนให้กว้างขวาง